เออรุดอย่างเงี้ย
ทับทิม โอ้ผมไม่เคยเจอแก้มช้ำไซส์ขนาดนี้เลยนะ
ครับพอดีไม่รู้นะฮะว่าวันนี้เด็กๆเขามีเอ่อ เดินขบวนกีฬาสีหรืออะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้เนาะ เรามาใช้เส้นทางนี้แต่ตำรวจโบกไปโบกมาฮะตอนนี้มาอยู่กลางวงน้องๆเลยนะฮะ ด้านหน้าก็มีนะฮะด้านหน้า ด้านหลังก็มีนะฮะด้านหลังก็มี ตอนนี้โดนล้อมเรียบร้อยครับไปไหนไม่ได้เลย น่าจะถึงไหมตอนนู้นแหละ เกือบเที่ยงได้แล้วมั้งวันนี้ แย่เลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะฮะ ครับผมก็ เอาตัวรอดออกมาได้นะฮะ เฮ้ยค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะฮะ ครับพอดีวันนี้นะฮะผมออกหมายเนาะออกหมายตั้งแต่ตอนแปดโมงนะฮะแต่ว่า หมายที่ผมจะมาวันนี้มันเป็นเส้นทางเส้นนี้พอดีแล้วขับมามาเจอตำรวจเขาปิดถนนเนาะผมก็ยังไม่เอะใจว่ามีอะไร ยังไม่ได้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรนะฮะ ขับมาเรื่อยๆก็มาเจอน้องเขาเด็กเด็กนักเรียนนะฮะมีการเดินขบวนนะฮะน่าจะเป็นงานกีฬาสีอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ตำรวจก็โบกผมนะโบกไปโบกมาแล้วผมไปโผล่อยู่ท่าไหนไม่รู้ไปโผล่อยู่กลาง เอ่อเรียกว่าไงอะ อยู่กลางขบวนเลยนะฮะด้านหน้าก็เป็นน้องๆนะฮะด้านหลังก็เป็นดุริยางค์เนาะ ก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะฮะขยับกระดึบกระดึบมากับน้องๆเนาะ ผมออกบ้านตั้งแต่แปดโมงตรงนะฮะตอนนี้ผมมาถึงที่หมายตรงนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบนะฮะเก้าโมงยี่สิบเลยนะ หมายตรงนี้นะฮะอยู่ห่างจากที่บ้านของผมอะแค่แปดกิโลเมตรนะฮะแต่ผมใช้เวลาเดินทางอยู่ชั่วโมงชั่วโมงกว่าเลยนะฮะว่าก็นั่นแหละฮะก็เก็บได้เก็บช็อตเล็กน้อยๆมาให้ชมกันแล้วกันนะฮะว่าเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันเนาะ ก็ ฮะตอนนี้ผมอยู่ที่หมายแล้วเรียบร้อย เป็นนี่ ครัวบ่อหลวงนะฮะก็จะมีร้านอาหารด้วยนะฮะแล้วก็ เป็นบ่อกึ่งธรรมชาติเลยแหละเพราะว่า เป็นบ่อที่ค่อนข้างตุ้ยค่อนข้างกว้างเลยนะฮะ ดูจากสายตาก็น่าจะประมาณสาม สามสิบสี่สิบไร่น่าจะมีนะฮะ เป็นบ่อใหญ่เลยเป็นกึ่งธรรมชาติเลยนะฮะก็เปิดให้ตกนะฮะวันละหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เหมาเป็นเหมาวันนะฮะคันละหนึ่งร้อยเนาะก็พาออกได้หมด นะฮะไม่มีสงวน มั้งนะ ผมก็ไม่เคยมาเนาะเพิ่งมาเคยมาครั้งแรกนะฮะเห็นเขาโพสต์ประกาศช่วง สองสาม อาทิตย์ก่อนว่าปลาหลุดกระชังนะฮะตอนนั้นเขาเก็บคันละสองร้อยนะฮะแต่แต่เดี๋ยวนี้มันผ่านมา สองสาม อาทิตย์ละ ก็ เก็บแค่คันละร้อยบาทร้อยเดียวเนาะ ก็มาลองกันดูนะฮะผมไม่รู้จะไปที่ไหนจริงๆวันนี้คิดหมายไม่ออกเลยจะไปอ่างธรรมชาติก็ คิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนดีนะฮะบางอ่างก็ติดปัญหาเรื่องน้ำน้ำล้นน้ำขึ้นอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดก็เลยว่าเฮ้ยมานี่แหละสบายใจง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตขนของไปเตรียมก่อนจัดอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีหน้าหมายนะครับผม ครับตอนนี้ผมจัดอุปกรณ์เสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงนะสิบโมงตรงเลยก็ สรุปแล้วผมนั่งตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นโซนร้านอาหารนะฮะ โซนอาหารนะท่านหนึ่งนั่งฝั่งนู้นแล้วนะฮะ แล้วก็เห็นปกติเขานั่งกันฝั่งนู้นนะแต่ว่าแต่ว่ามันแดดมันร้อนนะเพราะว่า ตะวันมันจะตก มันจะโดนแดดทั้งวันเลยฮะผมไม่ค่อยชอบผมชอบนั่งที่ร่มๆนะตอนนี้ผม มานั่งหันหน้าให้ดวงตะวันก่อนแล้วเดี๋ยวตะวัน จะตกด้านหลังผมนะก็จะ เย็นสบายหน่อยแล้วกันไม่ต้อง แสบตรงแสบตาเยอะนะฮะ ก็ ตอนนี้นะฮะนะมีนานะเขามาตกปลานะฝั่งฝั่งนู้นมีสองท่านและฝั่งนั้นมีอีกหนึ่งท่านอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะแล้วมีผม ผมก็มานั่งตรงนี้ปัญหาคือน้ำตื้นมากนะผมตกเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับผม เพราะว่าน้ำลึกแค่ไม่ถึงเมตรนะฮะก็ลองดูฮะ ขี้เกียจขนของไปขนของมานะฮะ ตั้งตั้งติดละตั้งตกเป็น balance แตะนะฮะสองตัวเบ็ดเดียว balance แตะ หนึ่งตะขอนะฮะ ทุ่นของน้าต้นนะฮะแล้วก็เหยื่อก็เป็น เหยื่อของ น้าต้นเหมือนกัน ใช้ทั้งสองอย่างของน้าต้นเลยนะฮะวันนี้ แล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งคือผมลืมอาขาตั้งกล้องมานะฮะผม ลืม บาบอมากลืมขาตั้งกล้อง ลืมอาขาตั้งกล้องมานะฮะเอามาแต่ตัวเล็กวันนี้ก็ต้องใช้ตัวเล็กนี่แหละมุมกล้องอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะฮะวันนี้ ก็ ตามนั้นนะเดี๋ยวมาตามลุ้นกันนะฮะว่าจะมีอาการหรือเปล่านะฮะจะเอาตัวรอดจาก บ่อหลวงได้หรือเปล่านะฮะกับครั้งแรกของเรานะครับผมลุย ตอนเช้าเรามองทุ่นไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่า มันย้อนแสงนะฮะ ตะวันเต็มเบ้าตาเลยนะฮะ ก็ร้อนนะฮะเดี๋ยวน่าจะสัก สิบเอ็ดโมงเที่ยงเราน่าจะตกสบายเลยนะฮะ รอไปก่อน โอ้ยยะ ยะ ยะ เฮ้ยทับทิมนะครับทับทิม น่าจะทับทิมนะครับผมส้มๆไอ้ยะ อย่างนี้เห็นไหมนี่ ครับติดปลายาก เกือบจ้อง เออรุดเห็นไหม จ่ายละ <laughs> หลุดว่ะ โอ้โห ทับทิมนะฮะแต่ว่าหลุด โอ้เสียดายว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ มีลุ้นมีลุ้น เสียดายนะฮะที่เจอตัวเห็นตัวอะไรแท้ๆนะฮะ
หมอตะกับนะฮะ หมอตะกับ หรือว่าหมอจางย่ำนั่นเอง โอเค ว่าอย่างน้อยก็มีอาการนะฮะ ตามกันต่อฮะ แม่เสียดายตัวเมื่อกี้ จริงๆเลย กินตอนเผลอนะฮะ ทุ่นหายไปเลยมองหาทุ่นไม่เจอนะฮะ ตะเพียนใส่งามงาม กินตอนเผลออีกแล้ว ตัวแรก ทับทิมนะครับผมโอ้ยสีสวยเลย นี่ฮะ ทับทิม โอ้หลุดพอดีเลย มันมัน
ครับตอนนี้เที่ยงตรงแล้วนะฮะ ก็ได้ ปลามาอยู่สามตัวนะฮะ ก็ตามกันต่อนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่านะ เที่ยงตรงแล้ว ลงไหนครับนี่จมก็
คือว่า <laughs> ก็เตือนจะมาลงหัวแหลมมันไม่มีคน
น้องบุญครับ
ครับ
น้ำลึกครับน้องบุญ
ลึกพอได้อยู่ ลึกแล้ว มาพอจมูกจำ ยี่สกสามตัดกินสอง
อืม
หัวแหลม
นี่ซกใหญ่เลยครับ
ครับยี่สกไง กินอยู่สามหก
อืม เห็นปลาอะไรเนี่ย จับดีกว่า โดนละโดนละโดนเลย เฮ้ย เข้มช้ำ
โอ้ แก้มช้ำเปล่าวะ แก้มช้ำ โอ้โห ไซส์นี้ โอ้ผมไม่เคยเจอแก้มช้ำไซส์ขนาดนี้เลยนะ โอ้ใหญ่มาก ทีแรกหน่วยยี่สก หน่วยยี่สกปอก หน่วยลูกยี่สกนะฮะ โอ้ใหญ่จริงแก้มช้ำ เต็มปากนะฮะ โอ้บ้าเบิ่มเลยเว้ย โอ้ไม่เคยเจอนะฮะ แก้มช้ำตัวขนาดนี้ โอ้ ใหญ่จริง
ทับทิมด้วย
นะฮะ ตัวน้อยเดียวแหงดีเหรอ เกี่ยวหน่อยนี่ นานไงปึ้งมาแหงดี เอื้อ โอ้ย้อนครับ ขอเดียวยังเกี่ยวอยู่ เต็มขีบ นึกว่าตัวใหญ่นะฮะ ตัวนิดเดียว เกี่ยวเข้าคีบนะฮะ
รุดเจ้าอ่ะ
น่าจะแม่นนะครับ หันห้อยอยู่เนี่ย
เอามาแล้วใจกลับมาใจอยู่ก่ะ เจ้ารุดอย่างฮะก่ะ เจ้ารุดอย่างฮะมันแล้วใจกลับมาดูใหม่เลยก่ะ
โดนน้ำรอบเหรอ
เอาล่ะมืดฝนละ บ่าวว่าแจ้งใหม่กำลังย่างอ่ะฝนตกมาเฮ้ยละดู
มันเก็บโคนนี้มั้งกะ
ล่ะมืดตื้อมืดตื้อละ
ส่งงานกันฮะ อ้อยอ้อย กระเด็นใหญ่เลย ตะเพียนสองแต้มนะฮะตุ้ยทับทิมสองแต้มนะครับผม โอ้ยที่เหลือก็เป็นปลาน้อยเนาะ ครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะฮะผมต้องกลับบ้านแล้วนะฮะพอมีธุระต่อเนาะก็ต้อง ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็โชว์ปลาให้เพื่อนดูเมื่อกี้ปลารวมของเรานะฮะมีตะเพียน ตุ้ย ทับทิมนะฮะทับทิมสองแต้มนะฮะใช้ประมาณหกขีดนี่แหละฮะหกเจ็ดขีดเนาะแล้วก็มี ปลาหมอตะกับนะฮะหมอตะกับหนึ่งแต้มแล้วได้แก้มช้ำตัวหนึ่งเบลอเลยแก้มช้ำแล้วก็มี ปลาสร้อยนะก็ได้ประมาณรวมๆก็หกเจ็ดตัวนะฮะ แต่ที่เน้นๆก็ได้ทับทิมสองแต้มเนาะอย่างน้อยก็ถือว่า รอดป่ามนะฮะสำหรับครั้งแรกของเรากับ บ่อ บ่อหลวง นะฮะ โดยรวมอาการวันนี้นะฮะก็ ค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะไม่ค่อยมีอาการทุ่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะฮะคลิปน่าจะสั้นหน่อยแล้วก็ น้ำค่อนข้างตื้นด้วยปลาก็เลยไม่ค่อยเข้านะพอปลาเข้าปุ๊บมันโดนเราตัวหนึ่งมันก็แตกฝูงแล้วเพราะว่าน้ำมันตื้นนะฮะ น่าจะมีส่วนนะครับผม ฮะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายคลิปนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนะ ส่วนวันนี้จากกันเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะฮะ